สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladypunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Analog Squad ทีมรักนักหลอกตอนที่ 6-8 ตอนจบไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่ย้อนกลับไปตอนปอนมีลูก เขาไปทำงานที่ไกลๆเพื่อหนีคดี และส่งเงินให้ครอบครัว แต่แฟนไม่เข้าใจพยายามไม่ให้ปอนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับลูกอีก ธุรกิจเหมือนกำลังรุ่งเรือง แต่สุดท้ายก็เจอพิษเศรษฐกิจทำให้ปอนล้มละลาย สุดท้ายเขาไปยืมเงินเสี่ยคนหนึ่งปอนหาเงินมาใช้ไม่ทัน จึงต้องกลับมาทำงานใช้หนี้ทางฝั่งของเก๊กกับบุ้งมาถึงที่ที่ปอนทำงานอยู่ พวกเขามาเพื่อตามปอนกลับไปงานศพแม่ ปอนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจ แต่ก็โดนห้ามไม่ให้ออกไปเพราะต้องทำงานใช้หนี้ตัดมาที่แม็กตัวจริงมาถึงบ้านปู่ แล้วก็ได้เจอกับลิลลี่ที่ปลอมตัวเป็นแม่ของเธอ แม็กรู้ได้ทันทีว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆ เธอก็แกล้งทำมาเป็นถ่ายรูป และถามว่าพี่อยู่นี่มานานหรือยังคะ สามีพี่ไม่อยู่หรอคะ พอเจอปู่ ปู่ก็ถามว่าหน้าไม่คุ้นเลยหนู เพิ่งมาอยู่เหรอจ๊ะ แม็กก็ตอบว่าหนูมาเที่ยวอะค่ะ แม็กได้แต่ยืนดูปู่ด้วยความเสียใจที่ปู่จำเธอไม่ได้ จากนั้นแม็กโทรไปเล่าให้ม่อนฟัง ว่ามันแปลกไหมที่จะมีคนชื่อเหมือนเราและแม่แบบเป๊ะๆ เธอจึงจะขออยู่เพื่อสืบข้อมูลต่ออีกแป๊บหนึ่ง คุยเสร็จแม็กเห็นป้ายชื่อคุณย่าที่งานศพพอดี เธอจึงเข้าไปกราบลาย่าตัดภาพมาที่ปอน ตกดึกเขาก็แอบหนีออกมาเพื่อจะกลับไปงานศพแม่ ส่วนทางฝั่งบุ้งเก๊กก็ได้แอบนัดลุงปอนไว้แล้วให้มาเจอกันหน้าโกดัง เก๊กลงไปดูลุงปอนเผื่อลุงหารถไม่เจอ และให้บุ้งรอบนรถเดินไปสักพัก เขาก็เจอปอน แต่ปอนกำลังโดนไล่ล่าอยู่ สุดท้ายก็โดนจับได้ ปอนตัดสินใจเผาโกดังและรีบหนีออกมาได้สำเร็จ ปอนก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วย ออกมาได้สักพัก ปอนก็โทรเพจเจอร์กลับไปว่าไม่ได้หนี แต่ขอออกมาทำธุระก่อน ตอนที่ 7 ย้อนกลับไปสมัยแม็กกับม่อนตัวจริงเด็กๆ ปอนกลับมาที่บ้านและพาลูกกลับมาด้วย แม็กแพ้คุกกี้รสนมที่ปู่เอามาให้กิน ด้วยความเป็นห่วง ปู่จะพาแม็กไปหาหมอ แต่ปอนไม่ยอม และบอกว่าอย่ายุ่งเดี๋ยวก็หาย ซึ่งเหตุผลจริงๆ ปอนไม่อยากให้ใครเห็น เพราะคดียังเหลืออีก 4 ปี กลัวจะโดนตำรวจเห็นเข้า ตกดึก ปู่แอบพาแม็กไปหาหมอ พอปอนรู้เข้าก็โมโหมาก ปู่ก็บอกว่าทำไมต้องเลี้ยงลูกหลบๆแบบนี้ ถ้าแกเชื่อฉันแต่แรกก็ไม่ต้องคอยหนีแบบนี้ ปอนไม่พูดอะไรและเดินหนีไป จากนั้นตำรวจก็แวะมาหาที่บ้าน พ่อก็บอกแกไปให้ปากคำเถอะ แกยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ ปอนทำอะไรไม่ได้ เพราะตำรวจมาหน้าบ้านแล้ว พ่อจะอาสาไปด้วย แต่แม่ห้ามไว้และบอกว่าแม่จะไปด้วยเอง พ่อไม่ต้อง ก่อนจะเดินออกไป ปอนบอกพ่อว่าถ้าผมติดจริงๆ ลูกจะอยู่ยังไง ขับรถออกมาได้สักพักแม่บอกให้ปอนหนีไปพร้อมกับยื่นสร้อยทองพระให้ปอนไปตั้งตัวพูดจบแม่ก็ลงจากรถและปล่อยให้ปอนหนีไปปอนได้แต่รู้สึกผิดในใจที่เหมือนอะไรมันกำลังจะดีขึ้นแต่แล้วก็ต้องวนกลับไปที่การหนีอีกครั้งตัดกลับมาที่ปัจจุบันปอนมาถึงงานศพแม่เขาร้องออกมาด้วยความเสียใจที่ไม่ทันได้บอกความจริงอะไรแม่เลยลิลลี่จึงเดินเข้ามาปลอบทั้งสองคนกำลังจะจัดกันแต่ปอนเห็นรอยสักที่ลิลลี่สักไว้ว่าฉันมีชีวิตถึงแค่ปี 2000 ปอนจึงถามด้วยความสงสัยลิลลี่เลยพูดความจริงว่าเธอเป็นมะเร็งชีวิตนายไม่ได้แย่ที่สุดหรอกนะปอนได้ยินแบบนั้นก็ห้ามไม่ให้ลิลลี่ดื่มอีกทางฝั่งของเก๊กที่เฝ้าร้านจู่ๆตำรวจก็มาเชิญตัวไปแม็กมาแจ้งความว่าเก๊กกับพวกหลอกปู่เธอเพื่อหวังเอาเงินเก๊กพอรู้ว่าแม็กตัวจริงมาเก๊กก็น่าเจือนมากๆแต่หลักฐานก็ไม่มีทำให้เก๊กรอดมาได้พอเดินออกมาเก๊กรีบไปอธิบายให้แม็กตัวจริงฟังเรื่องทั้งหมดว่าพ่อไม่อยากให้ปู่กับย่ารู้สึกว่าโดนครอบครัวทิ้งไปแม็กเสียใจมากที่พ่อจ้างคนอื่นมาแทนตัวเองเก๊กจึงพาแม็กไปเที่ยวที่ร้านเพื่ออยู่กับปู่กับพ่ออีกสัก 1-2 วันแม็กอยากรู้ว่าพ่อจะจำเธอได้ไหมเก๊กพาแม็กตัวจริงมาแนะนำและบอกว่าเธอชื่อฟิล์มมาเที่ยวผมก็เลยพาแวะมาสักพักปอนก็เดินออกมาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จองเรือไปลอยอังคารย่าตอน 4 โมงนะแม็กพอเห็นพ่อก็ห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ไหวขอตัวกลับโรงแรมก่อนเพราะพ่อจำเธอไม่ได้ตัดภาพมาที่พ่อกับแม่เก๊กมานั่งติวกันพ่อพยายามพูดให้แม่เข้าใจว่าสิ่งที่เป็นอยู่กำลังทำให้เก๊กไม่มีความสุขเราต้องทำเพื่อลูกบ้างเพราะที่ผ่านมาเก๊กเอาแต่หลอกตัวเองเพื่อให้แม่สบายใจในเรื่องต่างๆทั้งสองคนจึงวางแผนที่จะทำให้เก๊กไปทำงานต่างประเทศได้สำเร็จตกดึกทั้ง3คนนั่งคุยกันว่าจะให้ปู่กับพ่อได้มีเวลาด้วยกันพรุ่งนี้ลิลลี่ก็พูดขึ้นมาว่าแล้วแม็กตัวจริงเขาจะกลับพรุ่งนี้หรอเก๊กก็ตกใจมากว่าทำไมลิลลี่ถึงรู้ลิลลี่ก็ตอบว่าเห็นแม็กเขาดูสนใจปอนสักขนาดนั้นมองไม่ออกกันหรอลิลลี่อาสาไปบอกปอนว่าเก๊กจะชวนเพื่อนไปด้วย1คนพรุ่งนี้พอมาถึงที่ลอยอังคารระหว่างรอเรือแม็กก็หยิบคุกกี้รสนมขึ้นมาและบอกว่าเจ้าดังแถวบ้านซื้อมาฝากให้ทุกคนกินทุกคนก็กินจนมาถึงปอนปอนก็บอกว่าลุงไม่ชอบหนูกินเลยแม็กเสียใจมากที่พ่อจำไม่ได้เธอจึงกินคุกกี้ชิ้นนั้นแทนปอนแม็กตัดสินใจขอกลับก่อนเพราะอยู่ต่อไปก็รู้สึกเสียใจทุกคนพูดกับปอนว่าทำไมลุงใจร้ายจังจำลูกตัวเองไม่ได้หรอปอนก็ตอบว่าแม็กไม่เป็นอะไรหรอกแพ้นมเป็นผื่นเฉยๆกินยาก็หายไม่มีพ่อที่ไหนจำลูกตัวเองไม่ได้หรอก20 ปีไม่เคยไปหาเขาเลยพอมาเจอกันสภาพแบบนี้จะมีหน้าที่ไหนบอกลูกว่าเราเป็นพ่อลิลลี่ก็ได้พูดเตือนสติปอนว่าถ้าไม่อยากเสียใจแบบที่โกหกแม่ก็ไม่ควรทำผิดอีกนะพอปอนได้ยินแบบนั้นก็รีบมุ่งไปสนามบินเพื่อหาแม็กพอเจอแม็กปอนก็เข้าไปขอโทษกับทุกสิ่งที่เขาทำแม็กดีใจมากจนร้องออกมาเป็นสิ่งเดียวที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้ทั้งสองคนจากกันด้วยดี จากนั้นปอนก็กลับมาที่บ้านเพื่อจะบอกความจริงทั้งหมดให้พ่อฟังแล้วหนังก็ตัดจบไปตอนที่ 8 ปอนเดินกลับเข้ามาในบ้านจู่ๆพวกแก๊งเสี่ยที่ปอนยืมตังก็เข้ามาและหวดปอนลิลลี่เก๊กบุ้งเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งจากรถลงมาช่วยแต่ก็สู้ไม่ไหวสุดท้ายปู่มาพอดีและจัดไปหนึ่งนัดขึ้นฟ้าลูกน้องเสี่ยบอกว่าเฮียเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ปู่ได้ยินแบบนั้นก็เอาของสะสมทั้งหมดในร้านทยอยจ่ายดอกไปก่อนและพูดว่าไม่มีพ่อคนไหนไม่ช่วยลูกหรอกลิลลี่เก๊กและบุ้งก็พากันเอาทุกสิ่งที่มีมูลค่าช่วยปอนอีกแรงปอนได้แต่ยืนมองด้วยความรู้สึกผิดและซาบซึ้งกับทุกคนหลังจากพวกนั้นกลับไปปอนก็ขอโทษทุกคนที่ต้องมารับผิดชอบด้วยปอนเดินไปขอโทษพ่อพ่อไม่ว่าสักคำพูดจบปอนก็บอกความจริงทั้งหมดว่า3คนนี้ไม่ใช่ครอบครัวจริงๆพ่อก็ตอบว่าพ่อรู้อยู่แล้วแหละบุ้งเคยเขียนจดหมายนี่ปู่ก็แค่ลองแกล้งๆดูบ้างมันก็ดีนะถึงเวลาที่ต้องมาคิดดูแล้วมั้งว่าทำไมคนอื่นถึงพูดความจริงกับเราไม่ได้พ่อขอโทษนะแล้วทั้งหมดก็เข้าไปกอดปู่แทนคำขอโทษทั้งหมดทั้ง4คนมานั่งคุยเล่นเกมพูดความจริงกันทั้งหมดเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกลับสู่ชีวิตจริงตัดมาที่วันปีใหม่บุ้งบอกเลิกแฟนที่แอบนอกใจและบุ้งกับเก๊กก็ไปเขาดาวด้วยกันวันนี้บุ้งแต่งหญิงเป็นพิเศษเพื่ออยากรู้ว่าเธอรู้สึกกับเก๊กจริงๆไหมทั้งคู่วิ่งไปด้วยรอยยิ้มทางฝั่งของปอนโทรมา Happy New Year ลิลลี่เธอมีความสุขมากที่ปอนยังนึกถึงตัดกลับมาที่เก๊กมาเจอป๋าพอดีป๋าบอกความจริงทั้งหมดว่าเขาเป็นพ่อเก๊กเก๊กช็อกมากและบอกว่าเขาหนีเราไปนะแม่ยังให้โอกาสเขาอีกหรอพูดจบเก๊กก็เดินหนีไปบุ้งตามมาปลอบตอนที่ปู่เขียวให้อภัยพวกเราอ่ะมันรู้สึกดีเหมือนกันนะเราเคยถามปู่เขียวว่าทำไมไม่เคยโกรธพวกเราปู่ก็บอกว่าพอเทียบกับความตายแล้วความโกรธมันเล็กนิดเดียวเอง ลองนึกถึงตอนที่เรารักกันมากๆสิคำพูดนี้ทำให้เก๊กรู้สึกดีขึ้นทั้งสองจูดวบกันแต่มันกลับทำให้บุ้งรู้ตัวเองว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้ชอบผู้ชายอยู่ดีทั้งสองคนโอเคที่จะกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเก๊กกลับมาที่บ้านและขอโทษแม่เขายอมให้อภัยพ่อกับแม่แม่ดีใจมากที่เก๊กคอยทำเพื่อแม่ตลอดเก๊กเห็นว่าพ่อเข้ามาช่วยเติมเต็มให้แม่มีความสุขมากขึ้นส่วนบุ้งก็คอยไปรับไปส่งน้องอีกคนแทนพ่อฝั่งลิลลี่ที่มารักษามะเร็งก็เจอว่าทุกคนมาให้กำลังใจทำให้ลิลลี่มีกำลังใจดีมากๆส่วนปอนกลับมาช่วยพ่อทำร้านถ่ายรูปและได้ใช้เวลากับพ่อมากขึ้นด้วยลิลลี่กลับมาเป็นแฟนปอนอีกครั้งและอยู่ด้วยกันสุดท้ายปอนก็ได้ไปงานแต่งของแม็กตามที่แม็กตั้งใจเอาไว้ส่วนเก๊กที่ไปอยู่ต่างประเทศก็โทรมาคุยกับทุกคนเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่ปลอมๆในตอนนี้มันกลายเป็นจริงขึ้นมาในที่สุดแล้วหนังก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างครับแล้วทุกคนล่ะมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมาแชร์กันได้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันตอนหน้าบ๊ายบาย